ที่เราบอกที่แจ็คบอก ก็ทำงานกันไปแล้วเดี๋ยว เขาก็จะมีบอกไว้เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวสิงคโปร์เที่ยวอะไร ก็เดี๋ยวก็จะมีบอก ได้เที่ยวจริงแน่ไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็มีคนไปเรื่อยๆอยู่ เที่ยวฟรีนะก็คือเหมือนกับว่าเขาออกค่าเครื่องบินค่าที่อยู่ให้ไปเที่ยวต่างๆมีไกด์พาไปแต่ว่าค่ากินเราต้องหา ค่ากินค่าช็อปของเราต้องต่างหาก แต่ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องค่ากินค่าช็อปถึงเวลาเรามีอยู่แล้วแหละถ้าเราได้ทำ ไปก็ไปจริง ผลิตภัณฑ์ก็คือ เราอ่ะต่างจากขายตรงคนอื่นไม่ได้เบียดเบียนนะแต่ต่างต้อง ให้จ๋าได้ฟังนะให้เข้าใจว่ามันต่าง ผลิตภัณฑ์มีสุขภาพเครื่องสำอาง เครื่องสำอางแน่นอนธุรกิจขายตรงแอมเวย์นี้ผลิตเครื่องสำอาง แต่มีไหมเพื่อเกษตร มีไหมมาม่าปลากระป๋องไม่มี เรามีใช่ปะล่ะ ทุกอย่างก็มีคะแนนเป็น PV สะสมอย่างที่แจ็คบอกกับจ๋าแล้ว มันข้ามไปก่อนนะเรื่องยา เนี่ย เราก็จะมีเอกสารรายงานการตรวจงานเครื่องสำอางยาทุกอย่าง มีหมด ใบทะเบียน ออกยา ถ้าเป็นยาที่พี่บอกก็เป็น G244 ขีด 4 นะ มันเป็นยาแผนโบราณนะคือว่า ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันจะไม่ใช่อย.เหมือนพวกยาที่เรากินยาของหมออะไรไม่ใช่พาราที่จะมีอย.นะอันนี้ก็เป็นยาแผนโบราณก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถือว่าได้ขึ้นตำราแผนโบราณที่ถือว่ายากนะ แล้วเขาก็พิสูจน์กันมาหลายครั้งแล้วว่าไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอะไรทั้งสิ้น เกษตรใช้ดีก็บอกต่อ ถ้าใช้ไม่ดีถามเราก็รับผิดชอบนะใช้แล้วมีปัญหาใช้แล้วมีอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ออกปฏิกิริยาเราก็จะมี เหมือนวิทยากร ที่ดูแลเรื่องปุ๋ย ออกไปเลยออกไปดูตามบ้านตามอะไรที่เขาใช้แล้วไม่ได้ผล ก็จะมีเนี่ย มีให้เยี่ยมชมโรงงานปุ๋ยวิธีการผลิตเราไปดูได้ฟรีเขาจะมีเปิดให้เข้าไปดูอยากรู้ว่าเฮ้ยมันใช้ส่วนผสมอะไรผลิตยังไงเข้าไปดูได้เลย ก็มีเยอะ ต่อมา เครือข่ายของเราก็มีธุรกิจที่ร่วมเยอะ การอุบัติเหตุก็มีโดยเฉพาะประกันอุบัติเหตุของรถยนต์อันที่3ประกันชั้น3ก็คือว่า พูดถึงเลยยังไม่มีใครที่เอามาเลย มีของเราที่เดียวก็คือว่ามันประกันในเรื่องของน้ำท่วมได้ด้วย รถยนต์ที่ถูกน้ำท่วมได้ด้วยก็มีที่เราที่ขายแล้วก็ได้ PV ได้แต้มด้วยนะเรามีประกันนะ การพรบมีแต้มนะ คนใช้รถต้องใช้ป่ะ ใช้แล้วคิดว่าถ้าให้เขาไปซื้อที่อื่นเขาจะได้อะไร ก็ไม่ได้ ซื้อที่เราเราได้เขาได้ถูกต้องไหม ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ธนาคารก็จะมีอยู่2ธนาคาร ธนาคารไทยพาณิชย์กับธนาคารกรุงเทพ ก็จะมีอย่างนี้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตาจอยแอนด์คอยชื่อบริษัท ก็สามารถไปใช้เวลาเราที่เราจะซื้อของแล้วเราจะต้องการแต้มเราก็บอกเขาว่า ที่ ก็ บอกเลขในเวลาที่เราสมัครจะมีเลขรหัส บอกรหัสของเขาบอกรหัสของเราไป ไอ้คะแนนที่ได้มันจะเป็นของเรา อย่างเงี้ยแหละ อันนี้การเริ่มต้นธุรกิจจอยแอนด์คอย ลงทุนมันก็ต้องลงทุนต้องเข้าใจแต่ว่า อันนี้จะต้องพูดตามหน้าที่แต่ว่าเรื่องของจ๋าจะสมัครไม่สมัครอันนี้แล้วแต่ขอให้จ๋าเข้าใจ เนาะ ไหนๆก็มาแล้ว สมัครก็คือ450 บาทตลอดชีวิตจ๋าจะไม่ต้องมาต่อบัตรต่อสัญญาอะไรใดทั้งสิ้นแล้วจ๋าก็จะไปทำบัตรแบบนี้ได้ จ๋าก็ได้รหัสสมาชิก เข้าไปคีย์ดูในคอมพิวเตอร์ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ สามารถไปเช็คได้ว่า คนด้านล่างเรามีใครมาเพิ่มบ้าง วันนี้ได้เท่าไหร่ เดือนนี้ได้เท่าไหร่ ของเราจ่ายทั้งรายวันทั้งรายเดือนแล้วก็จะได้รับคู่มืออย่างเงี้ยดำเนินธุรกิจ ก็คือประวัติความเป็นมาแล้วก็เนี่ยแคตตาล็อก แล้วก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ เป็นยาหยกหงที่แจ็คบอกเป็นขวดเล็ก650 บาท 650 บาทแต่สมัคร450 บาท สมัคร450 บาทนะได้ขวดยาขวดหนึ่ง650 บาท เกินแล้วนะ <laughs> เกินราคาถือว่าคุ้มแล้วนะแค่สมัครก็ได้ แล้วต่อมาเหมือนที่แจ็คบอกบัตรก็จะมีไทยพาณิชย์กับบัตรกรุงเทพ ก็ เรื่องนี้เอาไว้บอกอีกทีแล้วถ้าจะสมัคร ซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาผู้จำหน่ายอิสระก็คืออันนี้ ทุกอย่างในเนี้ยมันจะมีทั้งราคาทั่วไปกับราคา ที่เรา เป็นสมาชิกซื้อ ก็จะต่างกัน เนี่ยอย่างนี้ก็ต่างกัน100ใช่ไหมล่ะราคาที่ทั่วไปราคาที่เราซื้อ คนทั่วไปซื้อก็จะไม่ได้แต้มแต่ถ้าเราซื้อเราก็ได้แต้มแล้วเราก็จะได้ในราคาสมาชิกอีก ทุกอย่างก็ซื้อในราคาสมาชิก ต่อมาเนี่ยกำไรจากการขายปลีกก็คือทุกอย่างที่ซื้อเนี่ยเขาจะหักมาเป็น 2% ทุกอย่างรวมกันหักเป็น 2% แล้วเข้าเป็นรายได้ให้กับเรา จ๋าไม่จำเป็นต้องซื้อแต่บอกต่อให้เขามาซื้อในตัวจ๋าแค่นั้นเอง ต่อมาก็นี่ ของเราเนี่ยได้ถูกจดทะเบียน เป็นอาชีพขายตรงเนี่ย อันดับที่32จริงๆอ่ะขายตรงมีเยอะไม่ได้มีแค่นี้ อะไร สุเรียนแอมเวย์กิฟฟารีน อะไรอ่ะเยอะแยะเยอะแยะไปหมดตอนนี้เอ็มสตาร์ จ๋าก็เป็นเหรอสุเรียน เออ ส่วนมากใช้อะไรที่บ้านสุเรียน
กินกาแฟ
กี่นาที
โซ
กาแฟสด
ครีมอาบน้ำ
ส่วนมากจะเป็นทางสุขภาพใช่ไหมที่ชอบ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น
สอง
อย่างแอมเวย์เนี่ยยาสีฟัน300มันก็ซื้อมาใช้เหมือนกันของเรามีไหมยาสีฟัน300ก็มี แต่ถาม ก็ซื้อคอลเกตไปดิ10 บาท ซื้อทำไม300ก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะของเรามันมีให้ใช้หลากหลายกว่า ถูกกว่ารายการเลือกเอา อันนี้ผ่านไป นี่มันเป็นเรื่องธุรกิจ ทีนี้ก็ต้องถามจ๋าว่า อันนี้ความเป็นมาของเราจบพอรู้เรื่องไหม อันนี้แจ็คไม่ได้เจาะลึกอะไรมากจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ให้จ๋าได้ดูคร่าวๆ ให้ดูและให้รู้ว่า ความเป็นมามันเป็น10 ปีนะเราจดตามกฎหมายถูกต้องนะตำรวจมาทำกับเรา